นี่คือภาพเหตุการณ์สะพานข้ามแยก ลาดกระบัง ที่มีความยาว สามจุดห้า กิโลเมตร ถล่มลงมา โดยไม่ทราบสาเหตุว่าเกิดจากอะไร แต่ที่แน่มันเป็นความบกพร่องของพนักงานทำงานไม่รอบคอบไม่รัดกุม ทำงานแบบนี้ใช้ไม่ได้ ทำให้ประชาชนเดือดร้อนถึงแก่ความตายและบาดเจ็บหลายคน มีผู้เสียชีวิตสองรายและบาดเจ็บอีกประมาณสิบสามราย สิ่งที่มันไม่สมควรเกิดก็เกิดขึ้นเพราะการทำงานของ ผู้รับเหมาก่อสร้าง ที่ทำงานโดย โดยไม่รัดกุม สาเหตุมาจากอะไรยังไม่ทราบ ต้องสอบสวนสืบสวนต่อไป